คุณผู้ชมครับวันนี้เข้าสู่วันที่ 4 ของโครงการ MTUTD Ultimate Soccer Club 2016 นะครับ หลังจากที่น้องๆทั้ง 68 คนนะครับได้ไปใช้ชีวิตฝึกซ้อมร่วมกัน 4 วันผ่านไปนะครับ วันนี้ขุนพลกิเลนผยองของเรา 3 ราย ไม่ว่าจะเป็นพี่ตาลวิษณุศักดิ์แก้วเรือง พี่นิวฐิติพันธ์พ่วงจันทร์แล้วก็พี่นิวพีรดลฉ่ำรัศมีนะครับก็ได้แอบไปเซอร์ไพรส์น้องๆถึงกิเลนวัลเลย์เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาเลยทีเดียวนะครับ <laughs> หลังจากที่น้องๆฝึกฟุตบอลกันอย่างหนัก และเข้าสู่โปรแกรมการเป็นนักกีฬาอาชีพอย่างเต็มตัวกับสโมสร SCG Muangthong United ของเราภายใต้ทีมงาน Academy สโมสรกิเลนผยองของเรานะครับก็ต้องบอกว่าน้องๆโชคดีมากๆเลยละครับหลังจากก่อนหน้านี้ได้ Meet and Greet ตั้งแต่วันที่ 26 เมษายนไปแล้วนะครับวันนี้นะครับ 29 เมษายนพี่ๆทั้ง 3 รายก็แอบไปเซอร์ไพรส์น้องๆอีกด้วยละครับบรรยากาศจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นวันนี้เรามีบทสัมภาษณ์ของพี่ตาลวิษณุศักดิ์แก้วเรืองมาฝากด้วยล่ะครับ เป็นไงบ้างครับตาลเมื่อเช้านี้ไปที่แคมป์กิเลนวัลเลย์เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมากับ MTUTD Ultimate Soccer School ครั้งแรกเป็นไงบ้างครับบรรยากาศไปเจอน้องๆ
ก็บรรยากาศน้องๆทุกคนก็ น่าจะสนุกนะครับเพราะว่าน้องทุกคนก็น่าจะได้ประสบการณ์จากโค้ชของ Academy ของเมืองทองของเรานะครับ
ครับแล้วเขาอยู่มาแล้วตั้ง4วันเป็นยังไงบ้างน้องๆทุกคนสดชื่นกันไหมครับ
โอ้โฮสดชื่นมากเลยผมเดินเข้าไปก็ มีแต่คนถาม นู่นถามนี่เยอะแยะมากมายเลยถามว่าพี่ห้องนี้ใครนอนห้องนู้นใครนอนห้องนั้นใครนอนก็ถามโอ้โฮผมก็บอกเดินเข้าไปเกือบทุกห้องเลยครับ
ก็คือเราได้มีโอกาสแวะเข้าไปในห้องของน้องๆทุกๆห้องเลยใช่ไหมครับ
ใช่ๆเดินเข้าไปทุกห้องเลยผมเดินเข้าไปแบบ คือตอนซ้อมอะเขาเจอแล้วแต่ว่าพอซ้อมเสร็จเขาต้องเข้าไปอาบน้ำผมก็เดินแบบแกล้งๆเดินไปเล่นๆไปหาเขาดูอะไรเงี้ยคือแต่ละคนก็ฮึกอ้าวพี่มาทำไมเนี่ยพี่มาทำไมประมาณอย่างเงี้ยครับ <chuckles>
วันที่เราเตะกับบุรีรัมย์น้องๆเขาก็ดูถ่ายทอดสดกันด้วยนะครับได้เฮกันทั่วหน้าเลยก็แปลว่าเขาก็ อินกับสถานที่เก็บตัว SCG ของเราเนาะ คาดหวังว่าน้องๆเขาจะได้อะไรบ้างครับตาลใน 6 วันที่น้องๆอยู่ด้วยกัน
โอ้โฮผมว่าได้เยอะมากเลยครับประสบการณ์ก็คืออย่างแรกก็คือเรามีโคชที่ดีแล้วก็มีการปั้นนักเตะอะคาเดมีที่ดีแล้วก็ คือผมว่าประสบการณ์น่ะคือได้แน่นอนอยู่แล้วแล้วก็ได้การพัฒนาหลายๆอย่างจากโคชของเรา
หลังจากนั้นน้องๆจะต้องมาทำอะไรเพิ่มครับหลังจากที่อยู่ที่นี่6วันอาจจะโอเคไม่เก่งเลยแต่ว่าน่าจะได้แรงบันดาลใจได้ทัศนคติได้ระเบียบวินัยกลับไปเนาะ
ใช่ครับน้องๆทุกคนเราก็น่าจะได้แรงบันดาลใจครับเพราะว่า สังเกตหลายๆอย่างก็คือแต่ละคนก็คือมีความสนุกสนานในการฝึกซ้อมคือแต่ละคนแบบตอนนี้ ซ้อมเสร็จก็คือประมาณไม่อยากพักผ่อนกันน่ะครับคือซ้อมเสร็จก็ไปเล่นน้ำต่ออะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่ก็มีความสุขไปด้วยที่ได้มอบความสุข
ใช่ใช่ครับคือไปก็เห็นน้องๆทุกคนมีรอยยิ้มมีอะไรแต่ละคน
ก็หวังว่าน้องๆทั้ง 68 คนนะครับจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในการฝึกซ้อมเก็บตัวร่วมกันภายใต้โครงการ MTUTD Ultimate Soccer Club 2016 Soccer School ของสโมสรกิเลนผยองของเราอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่น้องๆจะได้ในการฝึกอบรมครั้งนี้ก็คือแรงบันดาลใจรวมไปถึงระเบียบวินัย ทัศนคติที่ดีในการเป็นนักกีฬาอาชีพในอนาคตนั่นเองครับ เดี๋ยววันที่ 1 พฤษภาคมนี้เราเจอกันที่สนาม SCG Stadium กับฟุตบอลคู่บิ๊กแมตช์ระหว่างกิเลนผยอง SCG Muangthong United กับชลบุรี FC กันนะครับ